สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดูชมไอ้หนุ่มตีจากแดนมังกรหรือว่าตีใหญ่ครับ เล่น ต่อไม้ครับหรือว่าต่อเป็นต้นขี้เหล็กนะพี่น้อง นี่อยู่ที่โรงเรียน บ้านน้องตะเยานะครับน้องตะเยา ตรงนี้ปิดเทอมก็น่าจะทำโดมครับทำโดมนะ อ่าแล้วก็ต้นขี้เหล็กเยอะตัดออกครับตัดออกก็เลย เอารถมาเคลียริ่งครับนะ กับ Sany หรือว่าตีใหญ่ Sany sy สองหนึ่งห้า C Super ACE ครับนะ เป็น รุ่นแรกๆนะนะครับ serial แรกๆก็โอ้ทำงานได้ดีทีเดียวเครื่องยนต์ไม่เคยแกะน็อตครับ ยังเปรี้ยอยู่ common rail สี่สูบเทอร์โบ common rail intercooler ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ ปั๊มคาวาซากิ เค เจ็ด วี ตัวเดินคายาบ้า สวดทรงองเอว อ่าได้หมดนะพี่น้องได้หมดนะปุงกีก็เสริมนะเสริมด้วยเหล็กนะครับ เหล็กเหล็กที่ว่าเป็นร่องๆนะ ก็เสริมทับอีก ชั่วโมงบินอยู่ที่ หกพัน ชั่วโมงนะครับ พี เอ็ม แปดพัน ยังเหลือ สองพัน นะครับ ต้องการปล่อยน้องต้องการปล่อย เออ อ่ากลบครับนะ ตีไปเลยยี่สิบสองตัน หลอดไฟ แอล อี ดี สว่างจัดจ้าน เปิดอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่น นะครับมาต่อรองกันเอา ท่านใดที่ต้องการใช้รถนะครับค่าตัวไม่แรง นะครับ ค่าตัวไม่แรงมาจัดเลย roller แปดตัวนะพี่น้อง carrier สองตัว รีดมาได้ร้อยห้าสิบแปดตัวครับ วัดรอบเครื่องก็ สองพัน รอบต่อนาทีมิซูบิชินะรู้กัน แต่คนขับไม่แน่ใจครับนะคนขับคนขับน่าจะหลายตัวกัน <laughs> ว่าซานว่าไป ก็ดูบั้นท้ายเขาหน่อยครับนะ เป็นเหล็กหล่อเข้าไปเลย อาจจะมีสีถลอกครับไม่เป็นไร โครงสร้างยังดูดีเอวแน่นครับโซ่เต็ม นะ บูมอาร์มก็เชื่อมนอกเชื่อมในเสริมด้วยแผ่นเหล็กและก็สามแฉก ไฮดรอลิกนั้น กระบอกไฮดรอลิกสีดำ หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นครับมาต่อรองเอา อย่างอื่นดีหมดครับ จะมีประตูน้องประตูเก่งนะ ประตูปิดจะมี จะมีตำหนิหน่อยครับนะกระจกแตกแต่ว่ากระจกร้าวครับนะ ใส่ใหม่ได้ครับไม่มีปัญหา ถ้าท่านไม่คิดมากนะเอาไปทำงาน นะครับคุณภาพครับข้างอยู่ เครื่องยนต์เดินเบาครับ ยังกิ๊กอยู่เลย roller ไม่มีแตกนะครับ หกพัน ชั่วโมงครับ เดินให้ดูตัวเดินขายาบ้าเจแปน มีแค่ประตูประตูปิดเปิดนะประตูปิดเปิดที่ว่ากระจกมันร้าวครับนะ ที่จริงตัดใส่ก็ไม่เท่าไหร่ถ้าทำก็อยู่ประมาณสักสองหมื่นครับนะ อืม เออปัดเข้าไป หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นมาต่อรองได้นิดหน่อยครับนะ ต่อรองได้ เอวแน่นเปรี้ยครับ ช่วงล่างเต็ม โอโซ่นี่ใช้ไปเหอะอีกสามฤดูกาลสองฤดูกาลสบายๆครับ อ่า ต่อน้อยครับ กดลงไป โอ้แรงดีครับนะ โอ้ออกแล้วไม่ต้องออกแล้วครับ อาจารย์บอกว่าโอ้ ไอ้โต๊ะไม้หินอ่อนนี่มันหนักเอาไว้งี้ก่อน โอ้สวิงสุดยอดครับนะ เอวแน่นนะพี่น้องเอวแน่นช่วงล่างเต็ม เอเอกสารน่าจะแจ้งจำหน่ายหรือเปล่านะ แกบอกว่าใช้ดีมากครับเราใช้ดีอยู่ เพียงแต่น้ำหนักเขาจะเยอะไปหน่อยนะพี่น้อง อ่าดูตรงนี้สวยมากพี่น้อง นี่เป็นดอกคูณครับดอกคูณเสียงแคน หรือว่าต้นคูณครับโอ้ดอกสวยมาก <laughs> Sany ก็มาเคลียริ่งครับให้ อ่าช่วงสงกรานต์นะครับนะเดือนมีนาเมษาก็ดอกคูณจะออกครับนะ หน้าแล้ง นี่ Mark Three Mark Three นี่สีเหลืองดอกคูณนะพี่น้องนี่ครับ สีเหลืองดอกคูณท่านใดไม่เคยเห็นนะ นะครับออกดีมากครับ สีเหลือง สวยสวยตรงนี้ดูนะดูดอกครับ สวยงามครับสวยงาม อ่ะ Sany เสะให้ก่อน สนใจก็ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สองครับ ของแท้แน่นอนพี่น้องบุงมาไม่มีปะ สองไอ้หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นก็ต่อรองครับนะน่าจะได้อยู่ ประมาณ ยี่สิบห้า หนึ่งสองห้า อ่ะค่อนข้างใหญ่นะ เลขสามต่อครับ ต่อน้อยครับ โอ้สนามเบตองเนี่ยตรงนี้ อ่ะ ทีเดียวรู้เรื่องไหมน้อง เออ เจอของโอ้ มีฐานปูนด้วยครับ อ่ะควานก่อน ถอนรากออก โอ้สู้ดีครับนะ เครื่องยนต์ดีมากพี่น้องนะครับเป็นเครื่องญี่ปุ่นนะครับ รุ่นญี่ปุ่นแบบ คือญี่ปุ่นร้อยเปอร์เซ็นต์ครับนะตัวตัวตัวแรกๆ <laughs> ระวังเด้อ <laughs> ศาลาเด้อคนนะ โอ้ ตรงนี้วิวสวยครับ เป็นสนามเบตองเก่า แล้วก็ มีดอกคูณพี่น้อง ดอกคูณต้นคูณ สนใจศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สองครับ หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่น ต่อรองเออ เค เจ็ด วี ครับ จะงัดเลยแต่ว่าปูนเยอะครับ ค่อยๆค่อยๆ อ่าภายในหรือว่า ก็คือมีตำหนิแค่ ประตูปิดนะน้องประตูปิดมีกระจกร้าวนิดหนึ่งแต่ว่าเราก็ตัดมาใส่ได้ เพียงแต่ว่ายังไม่มีเวลานะครับ ดูไปจะมีบุบนิดนึง นะครับอย่างอื่นไม่ต้องพูดถึงกับเปรี้ยเลย โดยเฉพาะเอวนี่ เปรี้ยครับ ปุงกีก็มีบ้างครับดังนะแต่ว่าแน่นแน่นอยู่ครับแน่นอยู่ หกพันชั่วโมงครับยังแจ๋ว อ่ะ อากาศร้อนเหมือนเดิมครับที่บุรีรัมย์ ดีก็มีต้นไม้ก็แอบแอบอยู่พี่น้อง สนใจศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง ก็มาต่อรองกันเอาครับนะ ท่านใดที่มีงานใหญ่ๆ กับ สองหนึ่งห้า สี่ Super เอ ซี อี นะครับ ต้นคูณน่าจะเอาไว้พี่น้อง เครื่องเดิมปั๊มเดิมตัวเดินเดิม นะครับเดิมเดิม มีตำหนิแค่หัวเก๋งครับ แล้วก็บั้นท้ายน้องอาจจะ สีอัดถลอกหน่อยนะไม่เป็นไรครับ ส่วนล่างยังเปี้ยอยู่ อ่ะ ต่อน้อยครับต่อน้อยงัดเลย เออ เรียบร้อยครับจบข่าว ถือว่ารุ่นนี้รุ่นแรกๆนี่ใช้ดีมากครับนะ สอบผ่านเลย ก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยครับ ปัจจุบันร้อยซีก็ ท็อปเหมือนกัน แล้วก็สองศูนย์ห้า เอาเสร็จเรียบร้อยครับ จากชั่วโมงอาจารย์ มาแต่เช้าบ่ ประมาณสามชั่วโมงเนาะ เคลียริ่งสามชั่วโมงครับ จัดระเบียบให้ดูสวยดีก็จบข่าวครับ โอ้เครื่องยนต์นี่ไม่มีควันแล้วนะกิ๊กเลยเผาไหม้ดีมาก สนใจก็สอบถามได้ครับ หรือว่าจะซื้อของใหม่ครับของใหม่ก็ปัจจุบัน Sany ก็ดูแลโดยแม็ก Sany ครับแม็กเฟนแม็ก Sany ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ